สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย พรุ่งนี้แล้วค่ะ พรุ่งนี้ พี่พัดก็จะไปฉีด วัคซีนไฟเซอร์ อุ้ยเขาโทรมาตามนะคะที่นี่ <laughs> ไปเบาเสียงหน่อยนะคะ อำเภอเขาโทรมี ส่ง SMS มาเตือน พรุ่งนี้แล้วนะคะ 10:24 คุณต้องไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ มีโทรตามค่ะ ไม่ได้ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมา เล่าต่อค่ะ เรื่องที่ ไม่เคยพบ ไม่เคยเจอ บางคนเขาก็เจอแต่ก็ แต่นี่มันสุดๆ เรื่องของนายจอ นักดนตรี พูดไม่ชัดค่ะดัดฟัน นักดนตรี ถิ่นมนต์ขลัง อายุอานามก็36 ปีแล้ว มันเป็นเรื่องที่ ก็นึกไม่ถึงอ่ะ คนเนี่ย ถือว่าสติแตกละคนแบบนี้ ไม่มีใครขอ หลังจากที่นายจอ ขอผ่านเมียฝรั่งนะมันกล้านะ กล้าจริงๆต้องใช้ กระดาษทรายเบอร์ไหนอะ ความหนาเท่าไหร่ ถึงจะ ก็มีคนบอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง ก็ไม่รู้นะ หลังจากที่ นายจอนี่ไลน์มาหา มั่นใจเลยนะมั่นใจว่าลุงต้องจดเขาเป็นลูกอ่ะเขาจะได้เตรียมเอกสาร เรารู้ว่าระดับนี้ละสติแตกละ เราก็ จะก็ อย่าปฏิเสธนะคนแบบนี้ อารมณ์คนน่ะ น่ากลัว คนที่มันผิดหวังมากๆหวังไว้สูง หวังไว้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ชัวร์ แล้วเกิดถ้า มันผิดหวังขึ้นมาเขาก็ยิงกราดคนอย่างเงี้ย เราต้องคิดไปไกลนะ คนเขาจะเดือดร้อนขนาดนั้น ใครจะไปคิดว่า หน้าที่การงานเขาก็ดีนะ ทำงานโอ้โห โรงแรมระดับ5 ดาว โรงแรม เดวิดแบ็คแฮม ก็คงรู้จักนะ ตอนที่เดวิดแบ็คแฮมเข้ามา เขาเข้ามาพักก็ เห็น เดินทางจากกรุงเทพมาโรงแรมนี้เห็นรายทางมีศาลพระภูมิเขาก็แวะลงซื้อ เห็นมีรูปปั้น ชูชกก็แวะซื้อ มีบ้านทรงไทยไม้แวะซื้อ <laughs> ช้อปปิ้งรายทาง โรงแรมหรูเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่เนี่ย ทำงานโรงแรม5 ดาว ไอ้เราพี่ก็ ไม่ปฏิเสธนะว่าโอ้เสียดายนะ แล้วเราก็นึกว่ามันอุ้มเด็กแบเบาะ มาให้ก็กำลังจะด่ามันเอ๊ะ หมามันยังรักลูกมัน นี่จะเอาลูกมายกให้ใครเลี้ยงไม่ได้นะก็ตัวมันอะไรมันบอก คนมันอยากได้สมบัติคนอื่น นี่มานึกว่าเมียฝรั่งโง่ดูมาดูว่าพี่โง่ จากนั้นเว้นสักระยะหนึ่งสัก 2-3 อาทิตย์เอ๊ะ ก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นมานะเอ๊ะเราไม่เคยให้เบอร์ใครนะ คนฝรั่งเศสนะเวลา กินข้าวเสร็จก็กำลังจะนอนเขาเรียกว่า นอน ได้กันนะ นอนพักหลังอาหารกลางวัน ก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นมา ลุงว่า ใครโทรมา ฉันก็ไม่เคยให้เบอร์ใครนะ ทีนี้รับทีก็ตำรวจโทรมามั่งตำรวจจริงตำรวจปลอมก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะเบอร์นี้มันน่าจะซ้ำกับของใครบางคนนะลุงก็บอกให้เอาไปเปลี่ยนเบอร์ ทีก็เปลี่ยนเบอร์แล้ว เปลี่ยนเบอร์ แล้วอีใหญ่ นายจอนี่นะนายจอ มันมาขอเป็น เพื่อน ใน Facebook ตอนจะใช้ผลประโยชน์จากเรานะมาขอเป็นเพื่อนใน Facebook นี่แหละเป็นเหตุผลที่พี่ปิด Facebook หายไปเลย เอาละ ทีนี้ก็ผ่านไป 2-3 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์ มีอยู่วันหนึ่ง ลุงกับพี่ไปกินข้าวร้านอาหารฝรั่งเศส เจ้าของร้านก็เป็นเพื่อนกับนายจอเนี่ย ก็รู้จักกันในหมู่นักดนตรี มาบอก นี่ พี่พัดพี่ลูกชายอ่ะลูกชายทำเรื่องใหญ่แล้วลูกชายมันเปียแชร์หนีเป็นท้าวแชร์กับสองผัวเมีย เอ้ย คนระดับนี้โอ้โหหน้าที่การงานขนาดนี้เขาไม่ทำมั้ง โอ้ย เขาโอ้เปียร์แชร์หนีรู้จักไหมคะ พี่ก็ไม่เคยเล่นแชร์นะ เขาเอาเงินจากกองแชร์น่ะหายไป โหมหาศาลเลยแหละ เนี่ยเรื่องแบบนี้แหละ แล้วจากนั้นมาพี่ก็ไม่ได้ข่าวมันเลย มีข่าวมาอีกที อุ้ย ผู้ไปชัดดัดฟันค่ะ โทษนะคะ ทีนี้พี่ก็ไปสถานีตำรวจ ก็มีชื่อติด มีรูปติด แล้วมีคนบอกให้ไปดูในโซเชียล มีคนตามตัว จับจนบัดนี้ 4 ถึง 4 ปีแล้ว ไม่ได้ข่าวคราวเลย ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน
更努力，只为了我们想要的明天
4 ปี ยังไงก็อยากให้เขากลับมาใช้ เรื่องราวมันเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ นะ ถ้าเขาดูอยู่ ก็ให้มาไขความกระจ่าง ทุกคนอยากรู้ แต่ที่นี่แน่ เรื่องที่มันอยากได้สมบัติ ฝรั่งนะ นึกว่าเขามีเงิน นึกว่าฝรั่งมีเงินทุกคนนี่ โอ้ สุดๆเลยนะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม คบคนให้ระวังนะคะ อย่าปล่อยให้คนใกล้ชิดของเราคบคน รู้หน้าไม่รู้ใจ เรื่องนี้ก็ถือเป็นอุทาหรณ์ไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย